นี่ครับเรามากับคุณน้า เมฆวินัยไกรสุดครับ นี่นะครับแล้วก็เรากำลังจะข้ามแดนครับ แทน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 นะครับ ตอนนี้ก็ทันสมัยนิดนึงครับในตอนไปกัมพูชาก็เป็นภาพนิ่งครับ ตอนนี้มีวิดีโอแล้วนะครับ แล้วก็มี YouTube ด้วยนะครับนี่มีรถฝั่งนู้นครับแคมรี่ป้ายลาวบีโก้ป้ายลาว ขับพวงมาลัยซ้ายนะครับนะครับขับออกมา นี่ครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับเจ้าหน้าที่มั้งครับหรือมีกล้องอ๋อมีบัตรนะครับ คนไทยขับข้ามไปเสียเท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาท อันนี้เราไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวจ่ายเอง เหมือนคูปองทางด่วนเลย
เขามีพี่เขามีบัตรข้างหน้า นี่นะครับแต่นั้นตื่นเต้นอย่างเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับโอ้ยตื่นเต้นโอ
ตอน้นี้ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่ปะครับพี่
ยคันหู
ฝั่งไทยครับ
ฝั่งไทยโทรศัพท์ใช้ได้ปกติ
ไม่ได้ปกติ
คุณน้าบอกแล้วว่าโทรได้ปกติ
ที่ไหนเวียงจันทร์น่ะเหรอ
ไม่รู้นะบอก
ก็ครับ
ในราคาบ้านเรามันใกล้กัน
ทั่วไป
โครงข่ายมันติดกัน
โทรทัศน์ก็ดูบ้านเราได้
ดูได้ครับ
ดูได้3579หมดเลยนะพี่
ครับ
อ๋อโอเค
ของบ้านเรามัน
โทรศัพท์ก็โครงข่ายเดียวกัน
ครับ
แต่เมื่อกี้ถามตรงการตนาทัวร์เขาบอกว่า10 บาทนาทีหนึ่ง
ใช้ปกติครับ
อ๋อเยี่ยม ตื่นเต้นจังเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศซ้ายมือนี้นะครับ เราจะไปต่างประเทศแล้วครับท่านผู้ชม ดูดิครับ ตื่นเต้นกับเครื่องตอนนี้เรามาตื่นเต้นกับคุณน้านะครับข้ามแดน เราไปดูข้างหน้าต่อครับ มีทางเหมือนรถไฟด้วยครับคุณน้าขนของเหรอ
เป็นทางรถไฟเป็นรถรางนะ
อ๋อขนของหนักๆ
ไม่ขนครับรถโดยสาร
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยมานะฮะเราดูครับ นี่ครับ มีทางราง
รถไฟนี่มีวิ่งไหมครับพี่
มีเช้ากับเย็นก็สองเที่ยว
เช้ากับเย็น2เที่ยวนะครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็ มาเที่ยวได้ครับเราดูบรรยากาศซ้ายมือครับ นี่นะครับ ผมเคยมางานจุดแข่งพลุอ่ะที่มีสิริพรอันพรพงษ์มาหลายปีก่อนอ่ะ ที่ว่า แข่งพลุกันอ่ะเขาบอกสะพานมิตรภาพไทยลาวไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่านะ คนเยอะมาก นี่ครับบรรยากาศที่เราข้ามครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับซ้ายมือของจอภาพเราเพิ่งหลุดมาเป็นประเทศไทยครับตอนนี้เราจะหมดธงชาติ หมดแล้วธงชาติเรานะครับเปลี่ยนแล้วครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้วครับ แต่นานๆไหมฮะธงชาติคู่สุดท้ายของเราเสียแล้วเสียไปแล้วเสียธงชาติไปแล้วอ้าวแล้วทำไมฝั่งนี้ไม่ติดธงชาติลาวเยอะๆวะ แปลก คุณน้าครับขอคำตอบนิดนึงครับ ทำไมไม่ติดธงชาติลาวครับ
ก็เขามีธงใหญ่ครับ
อ๋อคือให้มันสะใจไปเลยครับท่านผู้ชมดูด้านหน้าครับแทนที่มาติดธงชาติแต่เอาเล็กๆติดธงใหญ่ให้มันสะใจไปเลยสองผืนนะฮะเห็นไหมฮะ
ใจกว่าเราครับ
ปิวตะงานสวัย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 สว่างสวัยปิวไหวอยู่นะฮะ สำหรับตอนนี้ที่กรุงเทพน้ำจะท่วมครับแม่น้ำโขงก็ปริมาณน้ำตอนนี้ครับนะฮะ
ปกติ
ปกตินะครับเราดูนะครับรถที่ข้ามมาจากฝั่งนู้นครับ ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับโฉมใหม่นะเป็นลาวเริ่มเห็นป้ายโฆษณาลาวแล้วนะครับเบียร์ครับเบียร์ลาวครับ น้ำโขงนะฮะหรืออะไรเนี่ยฮะ นะครับยินดีต้อนรับสู่ลาวครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับเราก็เป็นคนที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเย้สปป.ลาวยินดีต้อนรับครับ
เป็นคนต่างด้าวแล้วครับ
สบายดีนะครับ
ตอนนี้เราต้องเป็นแรงงานต่างด้าวชั่วขณะครับ
นะฮะ นี่ครับ คุณน้าจะไม่พาเราตรงไปนะครับเพราะมันเป็นทางรถไฟนะฮะคุณน้าก็บอกว่าอย่าไปเลยไอ้หนุ่มเอ้ยนะฮะ คุณน้าก็พาเลี้ยวลงมา
ตอนกลางคืนนี่ปิดป่ะครับพี่ประตู
ปิดครับ
ปิดอ๋อ
4 ทุ่ม
กลัวเผื่อมีมิจฉาชีพอะไรเงี้ยเผื่อขบวนการขนอาวุธอะไรเงี้ยเขาก็กลัว นี่ครับเราใช้ เวลาข้ามสะพานมาฝั่งนี้นะฮะโดยประมาณ5นาทีกว่าเองนะตอนนี้จะ5นาที นะครับให้แล่นเบิ่งขวาแต่จุด
แล้วไป
อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะพอดีผมอ่านไม่ออก
ให้แหลนเมืองป่าแล้วไป
นะครับ นะฮะ ลิตรหรืออะไรสักอย่างบรรทุกนะฮะทัก
รถบรรทุก
รถนะฮะเอาแม่เจ้านะฮะรถนี่คือลอลิงเหมือนสติดอเด็กนะฮะลิตรนี่คือรถนะฮะ
อันนี้กำลังนะน่ะ
นี่คือรถ
ก็แปลกดีแปลกดีนะแล้วท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์นะอะไรเนี่ยฮะเขียวเหลืองแดงนะครับคุณน้าครับแถลงนิดนึงครับ
อ่า
ให้พี่น้องพวกคนไทยได้รู้
ซ้ายมันเป็นในมีเครื่อง ถ้าเหลือง ถ้าเหลืองนี่มันต้องมีเครื่องต้องผ่านภาษี เข้าแต่ละช่องไม่เหมือนกัน มีของ
แต่เราเหมามาแล้วไม่เป็นไรจบ นะครับนี่ครับด่านของเขานะครับ
นี่ไข้หวัดไก่
อ๋อนี่คือล้างตัวล้อรถให้สะอาดนะครับ <coughs> คือล้างล้อมีไข้หวัดไก่
นี่ผมต้องไปตรวจคนเข้าเมืองมาเนี่ย
ครับต้องเข้าผมส่งแค่นี้นะ
แล้วผมตอกยังไงครับนะแนะนำนิดนึงครับ
ว่ามีคนมารับใช่ไหม
มีครับ
มีคนมารับเดี๋ยว
เราจะต้องไปตอกบัตร
จ้างรถเข็นเข้าไป
อ๋อ
จ้างรถเข็นเข้าไป40 บาท
40 บาทโอเค
แล้วก็ไปถึงที่จอดรถแหละคนมารับ
อ๋อแล้วผมก็คือต้องตอกบัตรเหมือนเขาใช่ไหม
ครับ2 วันแล้วเข้า
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราข้ามมาอยู่ฝั่งลาวแล้วนะครับแล้วก็ เราต้องมาประทับตาแล้วครับจ่ายตังค์นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจของนะครับ ตอนนี้เรารอลานมีเพื่อนรออยู่ลานจอดด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนกันด้านนู้นนะครับ นี่นะครับมาโชว์ ขวดสาธิตครับ เอาไปโชว์ สวัสดีครับ เนี่ยเจอพี่เป้แล้วครับพี่เป้มารับเรานะครับ พี่เป้อ้วนกลมมาเลยนะฮะ นี่ครับเราเจอพี่เป้ครับ นะครับ นี่เราเจอพี่เป้แล้วนะครับพี่เป้จะพาเราไปขึ้นรถครับนี่พี่เป้ลง YouTube เลยโฆษณาโมลิแคร์ นี่นะครับ นี่เจอสาวลาวด้วยน่ารักด้วยนะครับ เราข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับ นี่ เฮ้ยกล่องอะ อ๋อน้องเขายกไปแล้วใช่ไหมอ๋อตกใจว่าไอ้กล่องเอาไปไหน
กล่องไปแล้ว เขาเพิ่งตกใจ
ว่าเฮ้ยของเราหายไปไหนวะนะครับ นี่เป็นฝั่งนี้ครับ
นี่เป็นรถตู้ของลาว
ข้ามรถเมล์ข้าม
อ๋อรถเมล์ข้าม
ครับนี่ครับ
อ๋อจะเป็นของฝั่งลาวไป
นี่ครับพี่เปเดินอาดพาเรามาขึ้นรถครับ นี่นะครับหลังจากที่เราก็นิดหน่อยครับ
เมื่อยไหม นิดหน่อย
ครับ
ดีว่าจังหวะได้นั่งรถ
อ่า
ผิดแผนครับปกติถ้านั่งรถตามแผนจะเหนื่อยกว่านี้ครับ
ใช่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 อันนี้เหมามาเลย
<laughs> พอดีได้เหมาจากอุดรมาเลยครับคนละ 200
ใช่อันนี้เราขึ้นรถนะฮะของพี่เป้มาแล้วนะครับมารับกับเรากับทีมงาน เป็นบรรยากาศนะครับข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ นี่นะครับมีเอลวิสด้วยนะ
ไอ้ หิวข้าวไหม ข้าวนะ
บ่หิวหลายครับไอเป้
เจ้าหิวหลายเนาะ
ครับ
กินข้าวไป
นะครับเราก็มาผ่านซุ้มประตูนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอเป้ก็หัดเว้าไทยได้นิดหน่อยนะครับซึ่ง3 ปีที่แล้วนี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องเว้าอีสานกันเลยนะครับตอนนี้เราก็มาเห็น นะครับสัญลักษณ์ธงชาติลาวกับญี่ปุ่นนะครับ นี่นะมีเซริก้าด้วยเป็นไงครับนะฮะเซริก้าวิ่งผ่านไป ที่นี่วิ่งด้านขวานะครับไอเป้เนาะแล้วรถด้านขวาเนาะ แล้วรถด้านขวานะครับโอเค
โอ้ย มันอย่างแยกยังไงก็ไม่รู้อะครับ
เนาะ
<laughs> มันฝืนๆ
ยังปรับตัวบ่ได้
ปรับตัวไม่ได้
นี่นะครับ นี่ผมก็จะพากซาวแท็กนะครับเป็นภาษาท้องถิ่น ขณะนี้ รถของเฮา แล่นจะไม่วิ่ง
แล่นแล่น
แล่นบน หนทาง นะครับ
แล่นบนทางเลนขวา
เลนขวา
<laughs> เลนขวา
เฮาสิไปตึกไอเต็กว่ะไอเป้ครับ
บอตึกกันนะตลาดเช้า
ตลาดเช้านะครับ ท่านผู้ชมก็ข้ามฝั่งมาฝั่งลาวนะครับแล้วก็มาเที่ยวตลาดเช้า
ตลาดเช้า ครับ
แล้วก็ เห็นบรรยากาศอย่างนี้ครับมี
เวชชนะกิน
นี่ เราก็จะเห็นบรรยากาศกำลังทำนา
ตอนนี้เมืองหลวงของลาวนี่คือ อะไรนะครับ
เมืองหลวง
เมืองหลวง
ของเวียงจันทน์
ครับ
ของเวียงจันทร์อ๋อเวียงจันทร์
เวียงจันทร์ นี่นะครับเราก็จะเห็นรถบรรทุก10 ล้อด้วย
แล้ว หลวงพระบางอะครับ
หลวงพระบางมันน่ะเมืองอันน่ะเมืองมรดก
เมืองอีกเมืองหนึ่ง
เมืองมรดก
เมืองมรดก
เมืองมรดกอ๋อครับ
อยู่ โนด
อ๋อนี่ขวดเป๊ปซี่
เจ้าเป๊ปซี่
เราก็จะเห็นมีรถบรรทุกนะครับน่ารักน่ารักวิ่งนะครับ
แต่การจราจร
ดีไหมดีนะสี่เลย
นี่เรียกอะไรครับพี่เป้ครับนี่ที่นี่เรียกว่าเวียงจันทร์ป่ะตรงเนี้ย
เวียงจันทน์เวียงจันทน์
อ๋อ
เวียงจันทร์
ไม่ติดนะเพราะ
ทำไมถึงเขียนเวียนเทียนครับแต่คนเรียกเวียงจันทร์เหรอครับ
เวียงจันทน์
อ๋อคำพูดกับคำเขียนมันไม่ค่อยเหมือนกันใช่
<laughs>
มันไม่เหมือนกัน
ไหมครับ อ๋อ ไอเป้มาถ่าผมโดนบ่ครับ
อ่า
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
Fortuner สีฟีโก้สีขาวสวยมาก นี่พี่เป้ก็พูดไทยเก่งแล้วนะครับ <laughs> ดีใจจังเลยนะครับ <laughs> 3 ปีที่แล้วนี่พี่เป้อังกฤษตลอดนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศร้านค้าด้านข้างทางนะครับ นี่ก็คล้ายกับบ้านเราทุกอย่างนะครับ เหมือนหมดเลย วิ่งด้านขวานะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ผู้ชมดูวิ่งด้านขวานะครับ รถใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ Vigo VN Turbo นะครับ
เพราะว่า
Isuzu
ที่นี่นี่คือไม่มีเงินผ่อนใช่ไหมครับ
นี่ครับใหม่มาเลย
อ่าไม่มี
นี่ฮะ นี่โตโยต้านะครับเยอะมาก4 ประตู
มาก คน ไม่ใช่นะเงินผ่อนคิดดอกเยอะนะ
อ๋อดอกมันหลายบ่
เยอะเยอะเยอะ
ก็เลยซื้อเงินสดกันซะส่วนใหญ่
ดอกหลาย
เงินสัก
ซื้อเงินสดก็จบเลยว่าต้องมาผ่อน
คือคิดดอก15%
15%
อ่า